โย่สวัสดีค่ะทุกคน
โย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 ่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree ครับ
เจอกับเช้งแล้วก็ล็อกเหมือนเดิม
เฮ้
เท้าความนิดหนึ่งก่อนหน้านี้มันมีเมนูหนึ่งที่ฮิตกันมากในทั่วโซเชียลนะคะ และเราก็ได้ลองทำกันไปแล้วด้วยนั่นก็คือการเอาราเมงมากินคู่กับไอติม ที่แบบเอาไอติมไปโป๊กหลุดบนราเมงอะ
ใช่เราเคยทำคลิปด้วยนะครับ
ใช่ ตรงนี้จ้า อย่างนี้ไงคะ
อีกที
ร็อกอิสดีมาก วันนี้เหมือนว่าร็อคจะไปเจอเมนูใหม่ของเขามา
ใช่แล้วครับเมนูที่เราก็เจอก็คือเป็นราเมงเหมือนเดิมครับทุกคนแต่คราวนี้ไม่ได้กินกับไอติมแล้วคราวนี้กินกับเค้กทั้งชิ้นโป๊ะลงไปเลย
กินกับ แบบมีครีม
มีครีมสดมีสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ
แล้วโป๊ะลงไปบนราเมง
โป๊ะลงไปบนราเมงแล้วกินอย่างนั้นเลยเป็นเมนูใหม่ครับ
และก็ดีทั้งทีเราจะมาลองทำกันค่ะ
ใช่ไปเช้งไปจองตั๋วเครื่องบินไปโอซาก้าเดี๋ยวนี้เลยไปลองกินกัน
มาซื้อแถวบ้านมาประกอบลองทำที่บ้าน และที่ทั้งทีเนี่ยเราจะชิมกินอย่างเดียวไม่ได้เราจะทำอะไรและดูจ้า
ไปฮะแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะเช้งต้องไปซื้อของก่อนนะเช้ง
ใช่
ไป
เยอะเยอะเกินไป
เอาเราเยอะไปอ่ะ
ใช่
เหมือนสูงอ่ะ <laughs> ราเมงกับเค้กได้มาแล้ว เมื่อได้ทุกอย่างครบแล้วนะครับเราก็จะมาทำราเมงหน้าเค้กของเราเลยอันนี้เป็นราเมงรสมิโซะครับทุกคน ต่อมาก็ถึงคิวตัวเอกของเราแล้วครับทุกคนนี่สิ่งนี้เลย
ฟอยล์รองเค้ก
ใช่
เอง
เอาไว้ยัดปากไอ้เช้งนะครับเค้กครับเค้กเป็นสตรอเบอรี่ shortcake นะครับนี่สตรอเบอรี่แล้วก็ครีมสดครับโหหนักมากชิ้นโตๆวางลงไปแบบนี้เลยครับทุกคนครับคุณผู้ดูนี่
มันใหญ่ไปไหมน่ะ
มันแทบจะใหญ่กว่าราเมงอะเช้งแล้วทำไงกับพวกนี้ดีอะ
ขอบใจนะ ล็อกฉันมีคำถาม
<laughs> ว่ามา
กินยังไง
เราขอแบบว่าแยกกินก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะตัดเค้กออกมาแล้วก็กินกับเส้นราเมงก่อน
อ่ะลองนึกซะว่าน้องคือเทมปุระอย่างนี้
เวลากินเค้กก็ตรงนี้กินง่ายสุดนะครับยอดแหลมๆของมันอย่างนี้แล้วก็กินกับเส้นอย่างนี้นะครับทุกคนดูดีดูดี
ก็ต้องทำปากเป็นฮิปโปอ่ะเพราะว่าคำใหญ่มาก
<laughs> อ่ะมาซูมเข้ามากล้อง
งาม มันเป็นยังไงเค้กแบบครีมครีมสตรอเบอรี่หวานๆกับราเมงร้อนๆอุ่นๆ
มันก็เหมือนราเมงที่มันหวานๆนะทุกคนมีความมันเพิ่มขึ้นแล้วก็หวานเพิ่มขึ้นมากเลยแต่ว่าเรารู้สึกว่าความเป็นเค้กมันไม่ค่อยเข้ากับพวกกลิ่นมิโซะโชยุอะไรพวกนี้เท่าไหร่อ่ะ
มันของหวานของคาวใช่ไหม
มันตีกันมันจะไปทางไหนมันก็ไม่ไปจะซ้ายก็ไม่ซ้ายขวาก็ไม่ขวามันมีความสับสนในตัวเองอยู่เหมือนกัน
หรือว่าเราจะต้อง mix เขาลงไปก่อนล็อกเหมือนกินไอติมอ่ะ
หรือว่าเรากินผิดวิธีเราอาจจะต้องแบบคลุกเคล้าให้เข้ากันทั่วทั้งชามเลยอะไรอย่างนี้
ต้องลองแหละอะมาขนาดนี้แล้วล็อก
เอาเลยนะ
แกจะต้องปู้ยำปู้ยี่น้องเขาลงไปแล้วล่ะ
บี้และคนนะครับทุกคนพร้อมนะครับ
มันจะเป็นเหมือนแบบข้าวในบาตรพระหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดู
มันจะเป็นอาหารเด็กไหมมาดูกันนะครับเช้งพร้อมยัง
จ้า
เอาแล้วนะไปเลยลูกลงไปผสมกันให้เข้ากันว้าว
น่ากลัวมาก
มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับทุกคนว้าว
แน่ากลัวมากอะไหนลองชิมอะชิม
เอ้ยเช้งไม่ได้มันยังไม่เข้ากันเลยเอาให้แบบว่าเข้ากันเต็มที่ก่อนเด้
เฮ้ยมันก็สปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วเนี่ย
มันน่าจะโอเคขึ้นลองดูนะครับคราวนี้ทุกคน
อ่ะลอง อ่ะตามด้วยสตรอเบอรี่ด้วยสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่มิโซะครีมสดนะครับ
มันเป็นยังไง
เค้กฟองน้ำมันแช่ลงไปในน้ำซุปมิโซะแล้วมันหยุ่ยๆอ่ะทุกคน
มันดื้อๆใช่ไหมเหมือนเค้กเปียกถูกไหม
มันดื้อๆคือมันก็ไม่ได้แย่นะแต่มันก็ไม่ดี
ไหนขอลองหน่อยขอลองหน่อย
อ่ะเจ้าจงลองเจ้าจงลองอ่ะมีคนอยากลิ้มลองครับมีคนอยากลิ้มลอง
อยากรู้อยากลอง
อ่ะจัดไป สูตรคำโตอย่านะอย่านะเข้าแล้วอย่าออกนะมันเป็นยังไง
เนื้อเค้กไม่โอเคมากเลยอะ
สัมผัสมันหยุ่ยๆไหม
คือพอแป้งเค้กมันไปรวมกับน้ำซุปอะเนี่ยทุกคนดูดิเหมือนอาหารเด็กไหม
มันจะหยุ่ยๆใช่ไหม
มันหยุยๆแล้วมันหยีหยีอะ คือแป้งเค้กไม่โอเคมากๆเลยทุกคนแต่มีแต่ตรงรสชาตินี่แหละมันแอบโอเคนะรสชาติอะ
แล้วรสชาติอ่ะ ถ้ารสชาติเฉยๆอะโอเคใช่ไหม
เพราะว่าไอ้พวกราเมงพวกเนี้ยมันจะแบบเค็มๆนัวๆใช่ไหม
ใช่
แล้วเค้กอะมันคือความหวานมันไปเพิ่มความหวานมันให้เขา
อื
feel คล้ายๆกับตอนที่เรากินไอติมเลยเว้ย
ม อ่า
ติดแค่อี texture ของอีเค้กเนี่ยไม่โอเค
เพราะฉะนั้นครับ
เพราะฉะนั้น Lucky ทั้งทีอ่ะเราจะขอคิดค้น create เมนูราเมงเค้กแบบใหม่ในเวอร์ชั่นของเรากัน
ว้าว
ไปเอาแบบที่กินได้วันนี้
แล้วจานนี้ใครกินนะ
ใครคิดอ่ะเอาไปเลย
กูสินะ
นี่คืออุปกรณ์การทำราเมงเค้กในแบบของ Lucky Tree ค่ะเริ่มด้วยน้ำครีมจดสตีเบลล่อ
สตรอเบอรี่นะครับเยอะมากหนึ่งลูกถ้วน
เอามาแต่งบนเหมือนเค้กไงเค้กเขาก็ต้องมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างบนใช่ไหม
มีท็อปปิ้งมีท็อปปิ้ง
และเราจะแต่งความหวานให้เขาด้วย icing และการมันละลายง่ายนะคะและเพื่อให้มันมีความแบบหน้าตาเหมือนเค้กและ texture นิดนึง
ทรายครับเราต้องใช้ทราย
ไม่ใช่
จากหาดบางแสนนะครับ
ใช่ อันนี้มันคือแครกเกอร์ที่แบบอยู่ในฐานชีสเค้กอะทุกคนจำได้ปะ
มันจะกรุบๆครับทุกคน
เรามองว่าอีแป้งแบบเค้กอะมันหยุยไปแต่ไอแบบเนี้ยถ้าโรยเป็นพิธีประหนึ่งว่าแบบผงโรยข้าวนิดนึงน่าจะได้อยู่
จะแยกเคี้ยวกรุบ
พอให้เคี้ยวกรุบๆแล้วมันน่าจะไม่เละเท่าอันนั้นนะคะมาเริ่มต้นด้วยการตีวิปครีมของเรา
อย่าเล่นมุกตีกล่องไม่เอานะ
อุ้ยมุกเก่าแล้วใครจะไปไอ้นี่วู้ ในส่วนของปริมาณและอัตราส่วนพูดเลยว่าไม่รู้ลองตอนนี้เลยสดๆนะคะ
Verb to มั่วครับทุกคน
ก็เอาจริงๆมันไม่น่าจะยากมั้ง
ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็น ไอเดียของเราเองนะครับไม่ได้ไป reference ที่ไหนมา
คือเราน่ะนึกภาพว่าถ้าเค้กในรูปแบบที่มันเป็นแป้งมันไม่ work อะเราเลยจะเปลี่ยนให้เค้กเป็นรูปแบบเป็นของเหลวทุกคน เป็นครีมมูสมูสมันอาจจะอร่อยกว่า
โอเค
อันนี้แล้วแต่ทุกคนจะชอบความหวานแล้วกันนะว่าอยากได้หวานมากหวานน้อยก็กะปริมาณเอาเราลองกะดูคร่าวๆก่อนทำไปชิมไปได้ไหมหรอ
ได้
แล้วก็ตีค่ะ ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
เอาแค่ประมาณนี้พอไม่ต้องแบบเราไม่ได้จะไปปาดหน้าเค้กนะคะเพราะฉะนั้นเอาประมาณนี้ก็ได้หรือแล้วแต่ทุกคนว่าอยากได้ข้นหรือแบบว่าตั้งรูปได้มากแค่ไหนเราอยากให้เขาพอเป็นครีมครีมฟูฟูน่ารักน่ารัก
แล้วยังไงต่อครับ อ๋อ <laughs> จะดีเหรอเช้ง
อยากชิม
ชิมก่อนชิม
โอเคหวานกำลังดีไม่หวานมาก
เดี๋ยวตักขานะครับถ้าหวานมาก
เราเตรียมราเมงของเราไว้แล้ว
วิทำไมหน้ามันเหมือนราเมงชามากิ
ซื้อมาพร้อมกัน
ซื้อมาพร้อมกันโอเค
สั่งสอง
โอเค
มาถึงเวลามาทำให้ราเมงธรรมดากลายเป็นราเมงเค้กแล้วพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมมาก
เอาแล้วนะครีมปุ๊กปิ๊กลงไป
ว้าว
ว้าวดูดีหรอ
ว้าว
นี่แต่งน้องให้แบบมีความแบบว่าเหมือนแบบแต่งหน้าเค้กอะน้องเขาไหลไปแบบไม่มีทิศไม่มีทางนิดนึง
เฮ้ยมีความรู้สึกเหมือนก้อนเมฆเลยอะ
เพื่อความ abstract
ว้าว
เกลี่ยเสร็จแล้วเราต้องโรยด้วยนี่น้องคนนี้
ทรายจากหาดบางแสนนะครับ
ทุเรศนี่ดูเหมือนเค้กขึ้นหรือยัง
ดูเหมือนเค้กขึ้นดูเหมือนเค้กขึ้น
สุดท้ายท้ายสุด น้องมาแล้วจ้า
จุ๊บเข้าไปตรงกลางใช่ไหม
จุ๊บอุ้ยน่ารักเหรอ
ตั้งได้ด้วย
นี่ราเมงเค้กแบบ luckytree ค่ะ
ว้าวสุดยอด
ถึงเวลาชิม
เดี๋ยวอะไรปกติหน้าที่ร็อคไม่ใช่เหรอ
จะชิมของแกฉันชิมของฉัน
ทุกคนดูดิเดี๋ยวนี้มันมีแบ่งแยกด้วยของแกของฉัน
เอ้ยฉันอยากรู้ว่าน้องปุ๊กปิ๊กเขารสชาติเป็นไง หน้าตาให้เท่าไหร่คะทุกคนให้คะแนนมาพิมพ์มาเดี๋ยวนี้ในคอมเมนต์เต็ม10ล็อกให้หน้าตาน้องเขาเท่าไหร่
เอาไปเลย18
เชนก็ให้10เต็ม10นะน้องน่ารักปุ๊กปิ๊กมาก
มาลองดูครับ
วิธีกินเราต้องแบบว่าโว้ อุ้ยอุ้ยล็อกเส้นน้องห่อหุ้มไปด้วยครีม
ใครที่ดูตอนแบบดึกๆเนี่ยนะครับทำร้ายมากครับภาพนี้
เดี๋ยวเจ๊กินแทนให้ใครหิวไม่เป็นไรเดี๋ยวกินให้
มีเคี้ยวด้วยอ่ะมีเคี้ยวด้วย
ล็อกดีมาก
จะเรียกดังทำไมนั่งอยู่ตรงนี้
เนียนนุ่มละมุนตุ้มตุ๋ยเป็นราเมงที่นัวนุ่มฟูเหมือนกินราเมงแล้วลอยได้หรอ
เข้าไหมนี้
มากฉันรู้อยากชิมใช่ไหมล่ะ
โอ้น้ำลายหยดไปถึงหัวเข่าแล้วครับ
แกต้องลองอันเมื่อกี้ลบไปเลย
ควักครีมเยอะๆครีมทุกคนครีมครีมทั้งนั้น
บอกแล้วมันฟินมากแกมันเป็นราเมงที่ฟินมากมันนัวครีมแล้วครีมมันแบบ fluffy อ่ะ คือมันเป็นราเมงที่แบบปุยนุ่มมากๆนุ่มลิ้นและก็ละมุนตุ้นเนียนนุ่มมาก
ๆกินแล้วเหมือนเหยียบเมฆอยู่เลยอ่ะ
ฟินไหม เอาตรง crunchy ไปด้วยสิล็อกมีกรุบกรุบเค็มเค็ม
กินกับหมูนี่แบบหมูจะมีความกรุบกรุบ
แต่ว่าเป็นเมนูที่กินแล้วเละเทะใช้ได้
เฮ้ยทุกคนสิ่งเนี้ยถ้ากลัวไม่เข้านะครับเหลือไว้สุดท้ายเอาไว้กินหลังที่เรากินราเมงหมดแล้ว
ท้ายแกเลี่ยนเป็นไงฟินไหมจ๊ะ
อุ้ยดีมากเลยอะ
แย่ง
อะไรอะอะไรอะ
อะไรแบ่งกันกินนี่ทุกคนพูดเลยว่าอันนี้เนี่ยทำขายได้ทำขายได้เลยทีเดียว
อร่อยจริงครับเมนูนี้
ไปลองตามกันดูนะคะไปลองทำตามดูง่ายมากแค่ตีครีมสดกับน้ำตาลไอซิ่งอยากหวานก็ใส่เยอะหน่อยไม่อยากหวานก็ใส่น้อยหน่อย
อันนี้ luckytree แนะนำเลยครับทุกคน
เป็นสูตรของพวกเราเองนะคะ
แป๊บนึงขอเช็ดขอเช็ด
ไม่ไหวเลอะเทอะมาก
น้ำลายกระเด็นด้วยทุเรศมาก
อุบาท
คือเราไม่ได้บอกว่าสูตรของ original เขาไม่อร่อยนะครับเพราะว่าเราอะทำเองแบบ homemade ไงจริงๆแล้วสูตร original ที่ญี่ปุ่นเขาอาจจะอร่อยเหมือนกันก็ได้เราก็เลยลองมาประยุกต์พลิกแพลงเป็นสูตรของ luckytree แบบนี้ก็คืออร่อยมากเหมือนกันทุกคน very good you should try ครับ มีเคี้ยวอีกแล้วมีเคี้ยวอีกแล้ว <laughs> เป็นเมนูที่ทุกคนกินต้องมีเคี้ยวนะครับทุกคนเจ๋งมากลองไปทำกันดูได้นะครับเฮ้อดีจริงๆทุกคนนั่นแหละครับทุกคน
ปิดคลิปไปปิดคลิปไป
ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับนะฮะแล้วก็พบกับเราได้ใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายวีฮิวครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าชามนี้จะหลงเหลือไปถึงใครครับหมดแน่นอนครับ
ผมจะลองสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในคำนี้
อันนี้มีสิทธิ์ไม่เข้า ได้เหรอ <laughs> ติดนะ ไปแล้วทุกคนเจอกันบ๊ายบาย
เฮ้ยมันได้อยู่นะ
ได้อยู่แปลว่า ได้อยู่แปลว่า
<laughs> ก็ราเมงสดชื่นเปรี้ยวๆอ่ะเหมือนราเมงยูสุ แต่ครีมอ่ะดีจริง
ดีมาก